ผู้พิพากษาสหรัฐนะคะได้สั่งปล่อยตัวภรรยาม่ายของมือปืนที่ก่อเหตุสังหารหมู่นะคะในไนท์คลับแห่งหนึ่งในเมืองออร์แลนโดแม้ว่าอัยการจะสั่งคัดค้านก็ตามค่ะ ผู้พิพากษาในเมืองออกแลนด์ของสหรัฐนะคะตัดสินให้ปล่อยตัวนางนัวซาลมานวัย 30 ปีซึ่งเป็นภรรยาม่ายของนายโอมามาทีนมือปืนผู้ก่อเหตุสังหารหมู่ในไนท์คลับในเมืองออร์แลนโดเมื่อกลางปีที่แล้วค่ะหลังไม่พบหลักฐานว่านางซาลมานเป็นภัยต่อสังคมหรือมีท่าทีว่าจะหลบหนี อย่างไรก็ตามนะคะนี่เป็นเพียงการปล่อยตัวให้นางซาลมานกลับไปอาศัยอยู่ในบ้านได้เท่านั้นเธอยังคงต้องถูกกักบริเวณภายในบ้านและจะออกไปข้างนอกได้เฉพาะเวลาเดินทางไปศาลเท่านั้นค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้จับกุมนางนัวซาลมาในรัฐแคลิฟอร์เนียเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาด้วยข้อหาที่ว่าเธอรู้เห็นว่าสามีของเธอวางแผนก่อเหตุโจมตีไนท์คลับดังกล่าวแล้วยังให้ความช่วยเหลือด้วยการสร้างเรื่องมาปกปิดอีกด้วย ด้านฝ่ายอัยการนั้นคัดค้านคำสั่งปล่อยตัวนางซาลมานะคะเพราะต้องการให้ทางการควบคุมเธอต่อไปจนกว่าจะถึงกำหนดขึ้นศาลในรัฐฟลอริดาโดยคาดว่าสำนักอัยการในรัฐฟลอริดาจะยื่นอุทธรณ์คำตัดสินนี้ภายในวันศุกร์ค่ะนั่นหมายความว่านางซาลมานจะไม่ได้รับการปล่อยตัวจนถึงเวลานั้น สำหรับโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วนายโอมามาทีนะคะได้บุกเข้าไปในสถานบันเทิงยามค่ำคืนสำหรับผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศในเมืองออร์แลนโดรัฐฟลอริดาก่อนจะกราดยิงประชาชนที่อยู่ภายในจนเสียชีวิต 49 คนก่อนที่จะจับตัวประกันนะคะหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเข้าปิดล้อมก่อนที่จะท้ายที่สุดนะคะตำรวจก็ตัดสินใจวิสามัญฆาตกรรมนายมาทีนจนเสียชีวิตเหตุกราดยิงในครั้งนั้นถือเป็นการสังหารหมู่ครั้งร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งในสหรัฐค่ะ